เอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Valorant กันนะครับ แต่ว่าผมก็ฝีมือไม่ได้ไม่ได้เล่นดีนะฮะ อยากจะให้ดูเป็นความบันเทิงไปนะครับเอ่อในคลิปอาจจะมีคำหยาบเยอะนิดนึง เพราะว่าเป็นเพื่อนกันทั้งหมดนะครับ โอเค ไปรับชมกันได้เลยครับ
วายรอบนี้มึงไม่ได้แอมกูหรอกไอ้ที่
อุ้ย เฮ้ย
ตัวหนึ่ง
ใช่เป็นท็อปจริงปะเนี่ยฮัลโหลกูถามจริง ใช่เป็นท็อปจริงปะเนี่ย
เดิน window ตัวนึง
มันมันแยกเข้า
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บมันเดินกลับมากลางเดินกลับมากลางเดินกลับมากลาง
You will not.
มีอีกมี เค โอ อีก
โอ้ออฟด้วยพี่มาตีไล่ให้หน่อยดิ
ตายไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่พี่มา
Scanning ahead.
พี่ตายไปแล้วน้องตายคนแรกเลยมั้ง
ไม่ได้มาก
อยู่ด้วยกันเลยวะ
Spike planted.
มีแฟดนะวิ่งอ้าวแฟดเฟลยันนี้ไม่ใช่ เค โอ มืออาชีพ
One enemy remaining.
โลแล้วโลแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อัพฮับ
เอ้า
อ๋อโทษไม่เห็น
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับพี่อยู่กาลาดแล้วมันได้กาลาดแล้ว
You should run. Heal up, squad.
มันตีอยู่หน้าเบียร์
I am the hunter.
Here.
กาลาดตัวหนึ่งนะ
Hawk out. Blinded.
อุ้ย โอ้โห ข้างใน site ด้วยใน site ตัวหนึ่ง
Spike planted.
Revealing area.
อืมร้อยยี่เออ
Last player standing.
ช้าไป
หัวเราะคือคืออะไรวะ ไม่ไว้ใจเหรอไอ้น้อง โอ๊ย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 หิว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 
โดนดิดอะแป๊บหนึง
ได้พี่แฟดพี่แฟด
Hawk out. Blinded. Healing you. Hawk out. <sighs> Blinded. Time to hunt.
แล้ว
Spike planted.
ป่าอันตรายเฮ้ยข้างบน
ลากตัง
They're concussed.
พี่แฟดให้หน่อย
ไม่ เค โอ อยู่ในนี้นะ
พี่แฟดให้หน่อย
แฟดไปแล้วแฟดไปแล้วแฟดหมดแล้ว
Here. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
เค โอ อยู่หรอครับ
One enemy remaining.
โมเมนต์ข้างนอกขวานอกขวาล่าสุดหายไปแล้ว
Your duty is not over.
ผู้คนผู้คน
สวย
สวยครับ
นี่ก็จุ่มสุดไม่เอาทรงเลย
ก็บอกกู้คนกู้กู้ไงกู้อีกแล้ว
กูโยกเองนะ
มาไหนนะมาไหนเอเหรอ
เอเอเอ
โอเคครับ
เพื่อนดักไกลอยู่เราทัน
เข้าทางช็อตไปแล้วนะครับ
หน้าบีตัว
Taken out.
ฟินิกหน้าบี
Spike down B.
อยู่บีเหมือนกันปะ
Placing sentry. Hawk out. Placing alarm bot.
ต้องมาจากเดี๋ยวพี่ดูจาก
อยู่หน้าเอครับ
อยู่หน้าเอ
เอมาไม่ได้กูมีไก่อยู่โดดโดดลงมาวินโดว์แล้ว
Joke's over. You're dead.
thirty seconds left.
Enemy spotted.
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยมาจริงด้วย
You are powerless.
น่าจะบีว่ะเดี๋ยวลอยดูทะลุควันอยู่
Out.
นี่ไงเข้ามาบ้านอย่าซ่า
เคโออยู่หน้าบีอย่าอย่าอย่าพลิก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 มันอยู่หน้าบีทำอะไรไม่ได้ไอ้ของมันหมดเลยเออ
ใช่กูแฟดปะ
My ultimate is
บอมดับบอมดับ
Spike down mid.
Swarm grenade.
แฟดนะแฟดนะแฟดนะ
Hawk out. Swarm grenade out.
One enemy remaining.
Removed.
ไอ้แค่นี้อยู่ไหนไม่รู้อะ
แปลงหรือเปล่า
เสียงมันอยู่ทางขวากูเลยนี่ไง
Flawless.
ตัวกูบอกได้กลิ่นความกลัว
ไปยิงไก่อยู่จอยก่อนแป๊บนึง
มันยิงแม่นได้จุดจอย
Our spike carrier is dead.
เอาไว้ดาวครับ
Spike down mid.
เออสไปไม่ดาวเลย
ใครดื้อวะ
ไม่เป็นกำแพง
หลังเข้าสองหลังเข้าสองเคโอเจ็ดสิบหลังสองเจ็ดมีตัวหนึ่งมีเคโอตัวเคโอเจ็ดสิบครับข้างหลัง
เฮ้ยเอ้ยเหี้ยอยู่ซีที
Last player standing.
ไอ้กระบอกอ่ะ
สี่ครับ
เดี๋ยววิ่งแล้วน่ะ
ไม่มีแม็กอะไม่รู้ทำไง
If you're not a good shot today. Scanning ahead.
หัวแตกแล้ว
Enemy spotted. Mid.
There they are.
Heal. What?
เออลองพันขวาแตกหนึ่งสองแป๊ดเออ
Down.
มันโดนแฟดจริงปะวะ
เหี้ยปืนอยู่ไหนเนี่ย
Placing
Spike planted. Take flight.
เฮ้ยโอ้โหขวายิงกู ยัดได้นะปืนมันกาก
One enemy remaining.
ไม่น่าจะลิง
Last player standing.
เฮ้ยโทษเลยโทษครับโทษครับ
Prepare yourselves. We fight once again.
ใจเย็นครับ
ไอ้นั่นบอกใจเย็นเลยมาก
ป่วยสกายฝั่งหนูโคตรกากเลย
ฝั่งนู้นไม่มี
ฝั่งนู้นไม่มีสกายสัตว์
หนูยิงไก่อยู่จอยก่อน
Okay?
ให้ไก่มาดีเลยสักสามสิบนาที
Deploying drone.
เข้า A ไหมพวกมันไม่เข้า A อ่ะเราก็เข้าแม่งเลยไง
โยโยนของตลาด
รอลูกซองอยู่
Enemy spotted A.
rotate มา A นะมัน rotate มา A แล้วมัน rotate มา A แล้ว
มา rotate แล้วครับไปไปไปทางอื่นเลยตัว
Found them.
เปิดตีก็ได้นะ
Hawk out.
โอ้โหแม่งดักสุดมีเด็กอยู่ A ล่าสุด
Sentry.
บีมา
Time to hunt.
มีตัวนึงปืน Sheriff Sheriff มันกระจอกถือปืนกัน
สองตัวเลย
Shot down.
มันชอบตัวหนึ่งโอเมนฮาโอเมนฮา
One enemy remaining.
กูเบรกเพื่อนก่อน
ปืนมันกระจอกใช่ไหม
Who could have predicted this?
กูกด nano swarm เบรกเบรกเพื่อนก่อนไอ้เหี้ย
มาเป็นรัก
เมื่อกี้ยังด่ากูไอ้ควายอยู่เลย
พี่หนึ่งมีอันติ
เหมือนเดิมพี่ไปป่วนจุดจอยยิงไก่
Joke's over! You're dead!
ขอร้องเราพ่อด่าสุดตีน
มาจาก B ปอยจาก B
เพื่อนมันยิงไก่บอยระเบิดไปแล้ว
เหมือนเหมือนมันเข้า A ได้นะ A มีเสกเสกเสกน่าอยู่ข้างบนพี่แฟนนะพี่แฟน
Hawk out.
Scanning ahead.
เดี๋ยวกูเล่นเลิฟให้
ข้างบน
There they are.
หลังไป
Wall raised.
มันกำแพง
ข้างบนข้างบนข้างบนตัวนั้นข้างบนตัวนั้น
ร้อยยี่สิบคิวจอย
Spike planted.
อยู่ลิง
ซื้อได้
คิวจอยร้อยยี่อยู่เอลิง
Shock dart.
One enemy remaining.
Reloading.
ข้างบนเหรอ
Deploying drone.
คนไม่มี
มันเห็นตรงสะพานเลย
เฮ้ย หลัง
Here.
ลองลองลอง
แล้วทำไมกูซวย
They're
มากัดโดน
Revealing area. Found them.
มอบยอมเดินเขามอบเลย ไม่ได้
เปิดโอเมนครับ
เสกเดินเข้าไปอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่กลาง
Revealing area.
มันน่าจะอยู่น่าจะอยู่กลาดนะตอน
Turret destroyed. Hawk out. Alarm bot out.
เต็มเต็มเลยที่ตาบอดอีกแล้ว
Ready. Hawk out.
เสกเสกตาย
กลาดกลาดกลาดนี้
Planted.
Time to hunt. Reloading.
มาหรือว่าให้มา
เหมือนมาดีโก้นะ
ขึ้นไปแล้วมั้ง
ปีหน้าหนูมาแล้ว ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอยู่สอง
One enemy remaining.
เฮ้ยปืนสวนนี่หว่าหรือ
No drama.
อ้าว
เสียงโคตรเท่เลย
Scanning ahead.
มันลอง ไหม
Let them try to get through me. Can someone get this?
ตอบมาดีตอบมาดีจะให้ลองอ่ะ
Thank you.
ทำให้รวย
แลกกันแลกกัน
Placing sentry.
อยู่นี่อยู่นี่
ไปไปซีป่ะไปซีป่ะเดี๋ยวกูอันติเอ
แต่ว่าแต่ว่ามามาซีได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คิวจอยหลอกเอง
เรียนรู้ ถามว่ากูจะหลอกสำเร็จหรือเปล่านั่นอีกเรื่อง เหมือนจะไม่สำเร็จ
เพิ่งอย่าเพิ่งมันมีของ โอเคช่างแม่ง
ไม่ถึงฝันด้วยไอ้เหี้ยโดนช็อตกัน
นั่นแน่
Found
Reloading. Hawk out.
โอเคนะ
มาแล้ว
มันแตกก่อนมันแตกก่อน
โอเมกูทำเกมแล้ว สวย เห็นนะเมื่อกี้สวยที่ที่สองที่นี่ลงแฟนออกจากทะลุกัน
Spike planted.
โอกาสตุ๋ยสูง โอกาสตุ๋ยสูง
ไอดิวมาแล้วข้างๆเรา
โอเมนกาลาดกาลาดโอเมนนะระวังนะ โอเมนคิวจอย
Ended. My ult's ready.
Last player standing.
เอ้าเหี้ยนึกว่าตายไปแล้ว
แผ่นเปิดปะแผ่น ปิด
There they are.
เปิดเปิด
No chance.
One enemy remaining.
สวยครับสวยครับ
Clutch.
คม
A little recognition is nice now and then. Thank you.
Match point.
Once we win,
Hey,
just dump all your tech in my lab. I'll fix it up.
แม่งยิงคน
ปล่อยเปล่า
ของดีน้องถือไปเถอะ
ออกมา
พี่เฟรมป่ะ
พี่ดิว
แผนเดิมแผนเดิมมาสิ
ได้จบยัง
ตายตายหนึ่งสิบสอง
ไม่ต้องแผนแล้วช่างแม่ง
อะไร
ฮิวฮิวหน่อย
โอ้ย โอเคแม่นชอบจริงวะเนี่ยแม่นจังวะ
กลางกระดาษเดิน
ยังไม่อยากตายเลย
ร้องไม่ต้องร้อง
Wait. This feet seek them out.
ไปกูให้ขอได้มันโลมึง
One enemy remaining.
แมงกะพรุนมึงวิ่งไปไหนวะนะอ๋ออยู่กลางกับกู เข้ากระดาษไปแล้วดิว
Hawk out.
วันนั้นเล่นมาสามสี่วันเลย
Attackers win.
ลงไหมเนี่ย
จีครับจีครับ
ยิงโดนอยู่แล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Valorant ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมกัน แล้วไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ